สวัสดีครับ พบกับผม Kanomcrok แคคตัสสิงห์บุรีอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องตอครับ ก็คงไม่พ้นตอสามเหลี่ยม ที่เห็นกันอยู่ตอนนี้ ตอสามเหลี่ยมในตลาดตอนนี้ก็ราคายังสูงอยู่นะครับ ตอหนึ่งก็ถ้ายาวๆก็60-70ก็มีสั้นๆก็อย่างน้อยก็35 40ตอนเริ่มแรกที่ผมปลูกเลยก็ ผมทดลองล่อรากด้วยขุยมะพร้าวแช่น้ำ เพื่อให้รากเขาเดินก่อนนะครับ ตอนซื้อตอมาเขายังไม่มีราก หลังจากล่อรากได้ประมาณเดือนหนึ่งผมก็ ความจริงไม่ต้องล่อรากนานขนาดนั้นนะครับ ความจริงแค่อาทิตย์2อาทิตย์ก็ลงปลูกได้แล้ว แต่ด้วยผมยังไม่มีพื้นที่ในการปลูก ยังไม่ได้จัดแจงเรื่องแปลงปลูกก็เลยกลายเป็นล่อรากไปเดือนหนึ่งเลย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าตอนในขณะที่ล่อรากอยู่เขาก็เซ็ตตัวเองพอสมควร <coughs> พอหลังจากนำมาลงแปลงปลูก ผมก็ใช้ดินที่ผสม ก็ดินในพื้นที่เนี่ยแหละครับ แล้วก็ผสมขุยมะพร้าวเอา แล้วก็ไม่ได้ผสมอะไรเพิ่ม ก็ครั้งแรกๆที่ผมศึกษาหาข้อมูลหลายๆท่านเขาก็ทำแปลงแบบนี้ครับ ยกแปลงขึ้น เอาอิฐบล็อกล้อมไว้ แต่พอมาสักระยะหนึ่ง ตอนนี้ผม คิดว่า ไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้าผมทำแปลงใหม่ผมก็จะไม่ทำแบบนี้ ผมจะขุด ให้เป็นหลุมไปเลยดีกว่า ให้เหมือนเป็นแอ่งนะครับ เพราะว่าตอเขาชอบน้ำ เขาชอบน้ำ ชอบความชื้น ก็เลยไม่รู้ว่าจะยกสูงไปทำไม ในความคิดผมนะ พอเรายกสูงปุ๊บ ก็ต้องรดน้ำบ่อย เพราะดินเขาก็จะแห้งไว น้ำระบายได้ดี หลังจากลงปลูก ผมก็จะเริ่มแรกผมก็จะขึงด้วยสแลน 50% นะครับ 50-60 ได้หมดครับ เพื่อให้ ตอเขา รากเดินดีก่อน แล้วก็ค่อยให้ปล่อย แดดร้อยฝนร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็ ผมใช้บำรุงด้วยปุ๋ย มูลสัตว์ ก็คือปุ๋ยขี้วัว ผสมกับ น้ำหมัก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ก็คือนำขี้วัวแห้งอะครับ มา หมักด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หมักไว้ประมาณ 2 อาทิตย์ แล้วผมก็นำน้ำที่ได้พร้อมกับมูลวัว บางส่วนก็มาโรย เพื่อ ลดเป็นปุ๋ยนะครับ ก็ได้ผลดีระดับหนึ่งครับ ก็ยอดเริ่มแทงดีอะไรดี จากนั้นผมก็เลยมาใช้ปุ๋ย ซื้อปุ๋ยสูตร 16 16 16 มา เพื่อให้เขา เร่งการเจริญเติบโต ก็จะ แตกหน่อ ตออวบ ต้นตอแม่นี่ก็ แทบปิเลยครับ แทงยอดไวมาก ประมาณ 2-3 เดือน หลังจากผมลงแปลงแล้วนะครับ ก็ได้เก็บผลผลิตบางส่วน แต่ก็มีเสียหายบ้างครับ จาก หนอนกัดยอด แล้วก็ หอยทาก เจาะทะลุเลย แต่ตอนนี้ยังไม่ได้แก้ปัญหาเรื่องหนอน กัดยอดเลยครับเนี่ย ณ ตอนนี้ก็ยังมี ปัญหานี้อยู่ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้เข้ามาดูแล แปลงตอนี้สักเท่าไหร่แล้ว เนื่องจากผมย้ายโรงเรือนไปอยู่อีกที่หนึ่ง แต่ก็ยังไม่อยากย้ายแปลงตอนี้ไป เพราะไม่อยากให้เขาชะงักอะครับ เลยนานๆทีเข้ามา ด้วยความขี้เกียจเข้ามาบ่อยก็เลยเอาฟางมาคลุมหน้าดินไว้ ไม่ให้ดินเขาแห้งไวเกินไป ก็ยังไม่รู้นะครับว่าปัจจัยอะไรที่จะทำให้ ตอที่เราปลูก เขา ออกมาได้ยาวและใหญ่ อย่างบางต้นอย่างเงี้ยครับ ต้นนี้ต้นตอก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมาก พอออกรุ่นต่อไปก็หน่อยเดียว แล้วก็พอ อีกรุ่นหนึ่ง เขาก็แทงมาแบบใหญ่เบ้งเลย สังเกตเนี่ยครับ ต้นนี้ก็เป็น แต่ส่วนต้นนี้ เขาใหญ่เลย ยาวเลย เนี่ยครับ อันนี้ก็คืออีกหนึ่งปัญหาที่ผมบอก พอเขาโดนกัดยอดก็ยอดเขาไม่เดินเขาก็จะแตกหน่อเพิ่ม นี่ครับ หนอนกัด หนอนกัดยอด เดี๋ยวผมก็ต้องเด็ดออก เพราะเขาไม่โตแล้วแน่ๆ ก็เด็ดออกเพื่อให้เขาแตกหน่อใหม่ ส่วนที่เด็ดออกผมก็ไม่ทิ้งนะครับ ผมก็จะเอาไปปลูก เพื่อขยายพันธุ์ต่อไป เพราะอย่างที่บอกไปเมื่อตอนต้นนะครับว่า ตอนนี้ตอราคาแพงมาก ใครที่สนใจปลูกตอก็ลองดูได้นะครับ เพราะหนึ่งมันก็ช่วยเพิ่มจำนวนของไม้ได้รวดเร็วมาก ก็จริง แต่ผมสังเกตเห็นว่าการเพิ่มจำนวนโดยการเร่งการเจริญเติบโตโดยการต่อตอทำให้หน่อที่ได้มามันไม่เหมือนบางต้นก็สมบูรณ์ บางต้นก็ไม่ค่อยสมบูรณ์ โคนบางโคน พอเด็ดมาแล้วพอจะตัดกราฟ หน่อนั้นกลับไม่มีท่อน้ำเลี้ยงข้างในกลวง ถึงแม้จะเป็นหน่อที่ขนาด 2 เซน 3 เซนแล้วก็ตาม นำไปล่อรากก็ไม่รอดครับ ส่วนบางตอก็ล่อรากได้นะครับ รากก็มาแต่มาช้ามาก แต่โดยส่วนใหญ่เลย จากประสบการณ์ของผม ล่อรากไม่ค่อยสำเร็จครับ ไม่รู้ว่าเพราะอะไร บางต้นบางหน่อให้มาก็อวบดีนะครับ คิดว่าน่าจะล่อแล้วล่อ คิดว่าน่าจะล่อรากง่าย แต่ก็ไม่ง่ายครับ ก็ลองดูครับ เพราะว่ามันก็ไม่ใช่ทั้งหมดที่ล่อรากแล้วไม่มา นี่เดี๋ยวก็รอยอดเขา หยุด แล้วก็แตกใหม่ ผมก็จะตัด แล้วก็อาจจะเอาไปทำพันธุ์ต่อ โดยจะย้ายทำเป็นอีกแปลงหนึ่ง บางต้นที่เห็นต้นเล็กๆนี้ก็ความจริงเขา ตอนตัดมานี่ เขาก็ ขนาดประมาณ 7 นิ้วนะครับ แต่ ด้วยความที่ ตอนนั้นลองวิชา นำไปล่อราก คือนำไปแช่ในน้ำ ขุยมะพร้าวด้วย แล้วเขาเน่า เพราะแผลเขายังไม่แห้งดี ก็เลยต้องตัดส่วนที่เน่าออก แล้วก็ นำมาล่อรากอีกทีหนึ่ง ทำให้ช้าเข้าไปอีก และกว่าจะแตกหน่อ ก็ เนี่ยครับ ใช้เวลานานเลย 3-4 เดือนเพิ่งจะออกหน่อรุ่นแรกเนี่ยครับ กว่ารากจะเดินดีกว่าจะหาอาหารได้ที่กว่า ต้นตอจะอวบ พอต้นตออวบแล้วเขาถึงจะแตกหน่อครับ มันก็จะเป็นแต่ step step แบบนี้ไป อ๋อ ข้อดีของการเอา ฟางข้าวมาคลุมหน้าดินแบบนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือหญ้าไม่ค่อยขึ้นครับ ทำให้ไม่ต้อง จัดการกับหญ้ามาก รดน้ำอย่างเดียว อีกหน่อยคงต้อง ติดตั้งให้รดน้ำอัตโนมัติ เดี๋ยวรอซื้อตัวอุปกรณ์ก่อน เพื่อที่จะ ได้ให้เขาไม่ขาดน้ำนะครับ ให้เขาได้โตเต็มที่ ส่วนการให้ปุ๋ยก็คงต้องเข้ามาให้ด้วยตนเอง โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็เมาส์มอยแค่นี้แหละ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ